เขาชอบอะไรในตัวคุณคะคุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่ใสซื่อ และความน่ารักของคุณทำให้เขาตกหลุมรักคุณง่ายๆ และคุณเชื่อไหมว่าหลายๆ คนเขาก็ตกหลุมรักคุณด้วยเช่นกันค่ะ คุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลค่ะ พูดจาน่าฟัง รักความสงบ รักความยุติธรรมมากๆ สิ่งที่เขาชอบคุณค่ะ คุณเป็นคนจิตใจดี คุณเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายมากๆค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบเศร้ากับเรื่องรอบตัว แล้วก็ชอบเห็นอกเห็นใจคนอื่นค่ะ แถมยังเป็นคนที่ขยันทำงาน แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจด้วย ไม่เคยยอมแพ้ให้กับอะไรที่ไม่ถูกต้องซะด้วยสิ ถึงเป็นคนที่น่ารักดูอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์แบบนี้ แต่พอบทที่คุณจะไม่ยอมใคร ก็ไม่ยอมเอาจริง ๆ เลย รักความยุติธรรมมากๆค่ะ รักเพื่อน รักฝูงค่ะ ใครมีเรื่องใครมีปัญหาคุณเนี่ยพร้อมออกตัวช่วยตลอดเลยนะ ที่สำคัญคุณเป็นคนใจบุญด้วยนะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยชอบช่วยเหลือผู้อื่น ใจบุญชอบทำบุญทำทาน น่ารักค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณมากๆ คือ คุณรักครอบครัวค่ะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นที่หนึ่งเลย แล้วครอบครัวของคุณก็หลายคนมากๆ เป็นครอบครัวใหญ่ แต่ก็ดูอบอุ่นน่ารัก คุณชอบกลับบ้านไปหาครอบครัวค่ะ และนี่คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณค่ะ